โอ้โหดูสิคะเนี่ยไม่แตกหน่อเลยเห็นไหมคะ ทำไมไม่แตกหน่อนะคะมีหลายต้นมากที่ไม่แตกหน่อนะคะเนี่ยเห็นไหมคะแบบนี้นะคะ ดูสิอันนี้ก็ไม่แตกหน่อนะคะ นี่ก็ไม่แตกหน่อทำไมไม่แตกหน่อรู้ไหมคะเพื่อนๆฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะมาบอกนะคะว่าทำไมเขาไม่แตกหน่อแล้วแตกหน่อออกมาก็จะเป็นหน่อเล็กๆนะคะหน่อที่ ไม่อยากจะให้เป็นหน่อเลยนะคะแตกมาใบเล็กมากนะคะ เนี่ยค่ะเรามีวิธีนะคะและวิธีนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งคิดว่าได้ผลแล้วก็ดีด้วยแล้วก็น่าจะจริงด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าเป็นอย่างไรอ่ะเพื่อนๆดูเลยนะคะเนี่ย อันนี้เนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยใช้ เห็นไหมคะ ไม้ค้ำ เนี่ยใช้ไม้ค้ำแบบนี้ทำเป็นวงใหญ่ๆแล้วห่อติดกันพอห่อติดกันเนี่ย ตรงช่วงระหว่างเนี้ยเขาก็ติดกันแล้วทีนี้หน่อออกมาก็ออกมาลำบากใช่ไหมคะเราต้องเปลี่ยนค่ะเพื่อนๆ เอาไม้นี่ออกเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเอาออกแล้วทำแบบนี้เลยค่ะเอาไม้ค้ำมาใหม่นะคะทำใหม่ แล้วก็ ห่างให้เขา ห่างกันแบบนี้นะคะให้เขาแยกกันนะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะ พอเขาห่างกันอย่างนี้แล้วนะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งสังเกตนะคะว่าเขาจะแตกหน่อมาเลยอ่ะดูอย่างอันนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยเราใช้ไม้ค้ำหลายอันมากเห็นไหมคะเพราะอะไรรู้ไหมคะพอเราแยกออกมาแบบเนี้ยเขาจะแตกใบมาใบใหญ่ใบอวบค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเราใช้ไม้ค้ำให้กอเขาบานๆนะคะแบบนี้ เนี่ยค่ะ ทีนี้เขาจะแอวออกใบมาจะใหญ่แบบนี้เลยจะอวบแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะลองเอาไปทำดูฟาร์มคุณแม่เปล่งคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มันถึงไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยแตกหน่อดีมากปกติไม่ค่อยแตกมาบางทีใบก็แห้งเหี่ยวตายไปเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถโผล่มาได้อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างต้นเนี้ยนะคะแตกหน่อหลายหน่อมากๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ยแตกหน่อมาเดี๋ยวเขาก็จะใบใหญ่ดูสิคะถ้าสังเกตว่าต้นไหนเนี่ย เขาจะกกเขาจะติดกันอะ ใบเขาจะออกมาไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเกิดเราแยกเขาหรือทำไม้ค้ำให้บานๆเนี่ย หน่อเขาก็จะใหญ่และก็จะสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะเดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งจะพาไปให้ดูนะคะเนี่ยก็ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมต้นนี้เนี่ยทำไมเขาไม่มีหน่อเนาะ ทีนี้ ก็เพิ่งมารู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราแยกเขาแบบเนี้ยเขาจะมีหน่อได้ดีเลยนะถ้าเราอยากให้เขามีหน่อเพิ่มไป ถอดไอ้ที่เรา ไม้ค้ำที่มันเป็นใหญ่ๆออกนะคะแล้วก็ทำแยกกิ่งนะคะแล้วเขาก็ทำให้กิ่งเขาบานๆนะคะอย่างเนี้ยอ่ะดูตัวอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมคะอย่างไก่ทองประเสริฐต้นนี้เห็นไหมคะแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีหน่อขึ้นมานานมากทีนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยมาทำไม้ค้ำแบบเนี้ยทีนี้มีหน่อขึ้นมาเลยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม หน่อสวยแถมกัดสีเต็มใบด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆส่วนต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ต้นนี้สวยมากหน่อก็ไม่มีฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยเนี่ยทำนะคะทำไม้ค้ำให้เขาแยกกันแบบนี้เดี๋ยวอีกไม่นานฟาร์มคุณแม่เปล่งจะมาให้อัปเดตดูนะคะว่าเขาจะมีหน่อจริงไหมนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันนะคะเพราะว่าวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่เพื่อนๆลองเอาไปทำดูแล้วมีหน่อมีใบเพิ่มก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆมาฝากเท่านั้นเองฝากกดไลค์เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย